สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศนะครับ รายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ พี่น้อง พี่น้องครับ มื้อนี้ผมเดินทางเข้ามาที่อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ พี่น้อง มาเบิ่งคอกควายงามสายพันธุ์พัฒนานะครับ อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์ม เป็นคอกที่อยู่กลางป่ากลางดงเลยพี่น้องครับ
พื้นที่ 40 กว่าไร่
มาฮอดสถานที่พื้นที่ 40 กว่าไร่นะครับ พี่น้อง ควายอยู่นี่เป็นฝูงเลยนะครับ ล้วนแล้วมีแต่โตแบบงามๆ ปล่อยเลี้ยงแบบบรรยากาศธรรมชาติ นี่คักเลยพี่น้องครับ นะครับ เอา มาฮอดสถานที่เรียบร้อย ทักทายยาอ้ายเพิ่นก่อน สวัสดีครับท่าน
ครับ ผมชื่อว่าประยง ประยงชัย บุตรสุริ
ครับผม
กับเลี้ยงควาย เลี้ยงปล่อยธรรมชาติ
บ้าน ตำบล อำเภอเฮาครับ
ผมอยู่ตำบลบัวขาว
ครับผม
อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
ตอนนี้มีในควายในฟาร์มจักโตท่าน
มีควายอยู่ในฟาร์มนี่ประมาณ 10 ตัว
10 โต
ครับ
โอ้
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่ห้าตัวที่ออกลูกได้
มีสายใดแน่อยู่นี่
ผู้สาวนี่สามสาว แล้วก็ลูกน้อยสอง
โอ้
มีหลายสาย สายเพชรอุดร
ครับ นี่ สายเพชรอุดรนะครับ เอาพี่น้องครับ พุ่น เห็นบ่
อันนี้
อันนี้เป็นลูกตัวไหนสายใด
อันนี้เป็นลูกของไอ้เก้าเจริญ
เก้าเจริญ ท่านได้ลูกจักโตวะครับ
ได้ลูกตัวหนึ่ง
อ๋อ ตอนนี้เราท้องบ่
ตัวนี้ยังอันผสม ท่านนี่มั่นใจว่าติดบ่ติดนะ
อ๋อ แล้วตัวนี้ล่ะครับ ตัวเผือกนี่ดิ
ตัวนี้อันเป็นหลานของไอ้แก้วฟ้า
หลานแก้วฟ้า
ตัวนี้ล่ะหางยาวกว่าหมู่
ตัวนี้หันทันได้ทับลูกจักโตบ่
ไอ้ท่านนี่ขึ้น
โอ้
เอาฝากเขาเจ้าเลี้ยงนะ เอาไปฝากเขาเจ้าเลี้ยง เขาเจ้าจับสัตว์บ่เป็น
แม่นี่ละบัดนี้ แม่นี่ละบัดนี้
แม่นี่เป็นลูกสาวของไอ้อันควายงามตะเกานะ ควายรูปหล่อตะเกานะ
โอ้
ทั้งอุทัยนะ ใบยก เป็นลูกสาวของใบยกครับ
หันมีท้องจักเทื่อบ่
ครับ ไม่มีลูกสองตัวแล้ว
สองตัว ตอนนี้ท้องบ่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ท่านนี่มั่นใจผสมไปแล้ว
อ๋อ
ผสมไอ้เพชรลำโขง
เพชรลำโขง
ตัวนี้ก็หน้าตาดี
แต่ว่าบ่ เฮาบ่ทันตรวจว่าผ่านบ่ผ่าน
ครับ ครับ ครับ
งามขาวจานผ่าน สูงก็สิร้อย
ร้อยประมาณ 47 นี่มั้ง
47 นะครับ
45 47 นี่ล่ะ
47 นะครับ
ท่านได้วัด
เอา บ่ได้วัด 45 บวกไป
เพราะว่าเลี้ยงธรรมชาติครับ
ปล่อยไว้
บ่ได้ไปอาบน้ำมันก็หนองน้ำก็
โอ้
ลงไปนอนหนองเลย
คันมีคนมักนี่อยากได้นี่
ก็ปล่อยได้ครับ ถ้ามีราคาก็ผมก็
ปันคือเก่า
ครับ
โอ้ ทุกโต
ทุกโต
ทุกโตที่เห็นมื้อนี้
ถ้าราคามัน
นะครับ ป๊าด พี่น้องครับ คักบ่ มาอยู่ในป่าใน
อยู่ในป่าน่ะ
ซอกมาพ้อมื้อนี้พุ่น เห็นบ่ งามหน้าตา เขาอัตลักษณ์เต็ม โอ้ย สมบูรณ์ บ่ได้กินหัวอาหารเลย
บ่ได้กิน
ธรรมชาติ
มันก็เปลือง เฮาก็เลี้ยงผู้เดียวน่ะ คือไปธุระปะปังได้เลย
ครับผม
ปล่อยตั้งแต่ตี 4 เพราะช่วงนี้มันยุงหลาย
งามงามพี่น้องครับ
เฮาบ่อยากเอา
เบิ่ง ท่านซื้อมาแต่ไสครับนี่
อันนี้เอามาจากเสี่ยอุดม อยู่นครนายก
โอ้
สมัยเฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการนะมีโอกาสไปเล่นนำเสี่ยอุดม
ครับ ครับผม
เดี๋ยวนี้เพิ่นเสียแล้วนะ
โอ้
เฮาก็ได้ตัวนี้มาเลี้ยงว่าเอามาเฮ็ดแม่พันธุ์
พี่น้องอยากได้กะสิปัน
ครับ
เอา
ผมบ่ได้ให้หัวอาหาร เพราะว่ามัน
เลี้ยงธรรมชาติ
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 อยู่นี่มันต้นไม้ต้นหมากบกหมากหยังบ่ได้
โอ้ บกมาตัวจับท่านบัดนี้
ตัวจับนี่
เป็นควายสายใด
สายเพชรอุดร มีอันคือมาจากคอกพ่อใหญ่เหมียน
ตัวนี้
ครับ โอ้ พ่อใหญ่เหมียนพ่อเสมียนไหมชัย
อายุ อายุหลายปานใด
ประมาณ 2 ปีกว่า
หันทับบ่
ทันได้ทับ เพราะว่าให้มันฮอด 2 ปี 7 เดือนก่อนจั่งทับ
โอ้ มันเป็นลูกตัวใดท่าน
เป็นลูกเจ้าโก้ เจ้าโก้ที่เป็นลูกของอันปู่เบิ่มนะ
โอ้
พ่อใหญ่เหมียนว่า มันเป็นลูกเจ้าโก้
โก้ปู่เบิ่ม
ครับ
นะครับ
เจ้าโก้เป็น
ความสูง เป็นลูก เราเคยวัดบ่ท่าน
บ่ได้วัดแล้ว แม่น 145 47 นี่ล่ะ
ประมาณนั้นล่ะ ไล่ๆ กันนะครับ
ว่า 2 ปี 8 เดือนสิผสม
โอ้
อันนี้สิผสมบักอัศวิน บ่อัศวินก็เพชรสยาม
โอ้
ที่เอามานำกันก็มีตัวนี้
ครับ
สองตัว
จูงหน้าเราไปกันนะครับ เอาท้ายเรา จูงหน้าเราไปหาหมู่พุ่น ผมสิเบิ่งหางเรา
ถ้าแม่นอันเฮาได้กินหัวอาหารให้ไว้
โอ้
ท้ายสิโตน
พี่น้องครับ
หางงาม
อ่างครับ อ่างใหญ่
บางเทื่อมันไปติดลวดหนามมาจับนะ
แม่นแม่น
ขนมัน แม่น ขนหาง
เป็นพวงเป็นพวงเลย
เป็นพวง
นะครับ ตัวนี้กันพี่น้องอยากได้กับเปะบันปันคือเก่า
กะปัน
เอา
ได้ราคากะปัน
เอา เอา ส่วนราคากะจักสิบอกว่าจังใด
แต่ผู้อื่นมามันก็ตื่นเนาะ
เอาแบบคนมักอีโลดเนาะท่านเนาะ
ครับ
จังมาโทรถามพุ้นล่ะ
โอ้ยยากเด้ถึงสิได้ควายพ่อใหญ่เหมียนเนาะ คอกพ่อใหญ่เหมียน
พ่อใหญ่เหมียนเอามาส่งเองเลยบ่
มาส่งเองเลยกับหมอเต๋า
โอ้
หมอเต๋ามาซื้อบักเก้ายอดไป เขาก็เอา ก็ขอว่า เขาบ่มีเงิน อันหมอเต๋าบ่มีเงินนะ เขาก็เอา
ครับ ครับ
เอาควายตัวนี้มาเทิร์นให้เพิ่มอีก
แล้วก็
ตื่ม
โอ้
ตื่มเงินนะ
สมัยกี้ท่านเป็นเจ้าของบักเก้ายอดเนาะ
ครับ
เอา วกมาเบิ่งทางนี้กันละท่าน บาดนี้ ปล่อยแล้วซะตัวนั้น พี่มาเบิ่งทางนี้ มาเบิ่งทางนี้ เบิ่งตัวแม่สาวนี่ มีแม่ใดสิเบิ่งแน่
แม่นี่ก็เป็นลูก อันนี้ ของควายธนเยมนะ เบิ่มพันล้าน
ลูกเบิ่ม
แม่ อ๋อ แม่เราเป็นแม่มหัศจรรย์ ให้ลูกอ่างนะ
บ่
แม่เราเตี้ยๆ เนี่ย หม่องนี้ใหญ่
โอ้
ไล่สิใหญ่น่ะ
ได้จักปีแล้วนี่ครับ
2 ปีกว่าๆ นะ
2 ปีกว่าๆ
มันฮอดแต่เมื่อ 2 ปีกว่าน่ะ ผม โอ้ พอดีไล่ใหม่ ตัวนี้อายุหลายกว่าหมู่ 2 ปีกว่าน่ะ
ครับ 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 2 ปีกว่า แล้วเราตัวนี้ล่ะบาดนี้ ตัวนี้ลูกตัว
ตัวนี้ก็ เป็นลูกไอ้เพชรแชมป์ 100 ไร่
อ๋อ
เอามาจากคอกพ่อใหญ่เหมียนนี่ นี่ สองตัวนี่
โอ้
มาพร้อมกัน ตัวนี้ชื่อไว้เหลืองทอง
อีเหลืองทอง
สีงามนี่ ถ้าไปเลี้ยงขังเลี้ยงนั่น
แม่นครับ แม่นครับ
สีงาม เหลือง อันนี้เฮาเลี้ยงปล่อย ขาใหญ่
แม่เราเด้อบาดนี้ แม่เรานี่เป็นสายใด
แม่เราอยู่คอกพ่อใหญ่เหมียนเดี๋ยวนี้ สายเพชรอุดร
อายุหลายปานใดตอนนี้ครับ
2 ปีกว่าๆ ต้นๆ เนี่ย
2 ปีกว่าๆ
2 ปีต้นๆ นี่ล่ะ
โอ้ย
ท้าย อันตัวนี้หางยาวเด้ แต่ปกติหางสิลากดิน
พู้นล่ะ เห็นบ่
มันไปติดลวดหนามมาจับนะ
ป๊าด
มันไปเลาะกิน กินหญ้าเลาะลวดหนามจับ
หางบักใหญ่เลยพี่น้องครับ
หางใหญ่ หางแหย่ หางยาม
ใหญ่งาม หางงาม อัตลักษณ์ดีนะครับ นี่ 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 อัตลักษณ์ดีพู้นล่ะ ป๊าด ลูกตัวนี้ลูกตัวใดครับนี่
ตัวนี้บ่
นี่น้อยๆ
ลูกอันเก้ายอด
ลูกเก้ายอด
ตัวแม่
ตอนสมัยเฮาทับไว้พุ้น
ครับ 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 เอา นั่นแม่เราอัน
โอ้ แม่กลางใหญ่ๆ ดำๆ นั่น
ครับ แม่เราข่อยผมเอามาจากเสี่ยวดม มันเป็นควายอุทัยเก่า
โอ้
ท้องอ่าง
เฮาเลี้ยงสไตล์แบบควาย
ควายเลี้ยงธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะ
แต่ว่าพันธุกรรมควายที่เอามาเลี้ยง พันธุกรรมควายดังแต่เก่า
อยู่นี่
ครับ
โอ้ ออกมาอยู่นี่จักไร่ท่านที่
อยู่นี่ 40 กว่าไร่
40 กว่าไร่ มีบ่อน้ำ
อยู่นี่ 40 กว่าไร่ บ่อน้ำนี่หาก็ได้สองหม่อง หม่องละไร่น่ะ
โอ้
สิจกเป็นสาม หม่องนี้สิเฮ็ดเป็นบึง
ครับ
ที่นาก็บ่ต้องปลูกข้าวหมด
เอาไว้ถ้ารับแขก
ครับ ที่นา 10 กว่าไร่ก็ปลูกข้าว 4 ไร่
เออ เออ เอาดึงนางเอกออกมากันนะ เราอยากโชว์นางนี่ เอา
ตัวนี้ผสมทันได้ติด มันก็มีลูกอันหนึ่ง ตัวนี้เอามาจากคอกเสี่ยเลือดสกลน่ะ
อ๋อ ตัวนี้
ลูกเก้าเจริญ ลูกแม่เงินอุทัยนะ
เกือบ 150 ได้ท่านนี่เนาะ
ครับ
ป๊าด 140 กว่า เกือบ 150 ตัวนี้นะครับ พุ้นล่ะ
ว่าสิผสมเพชรสยามหรืออัศวินบ่วะ
ตัวนี้
สิไปเอาไปฝากผสมนำมันพ่อเบิ่ม
โอ้
อยู่เมยวดีนี่
ครับผม
อยากได้บักอันนั้น
อ๋อ พ่อเบิ่มเมยวดีก็แสดงว่าละเอียดฟาร์ม
บักไอ้ละเอียดฟาร์มนะ อยากได้
เจ้ายอดเพชร เจ้ายอดเพชร
เจ้ายอดเพชรอยู่ ครับ ให้มันอ่างๆ นะ
ครับผม โอ้ย
ลูกแม่เงินอุทัย ของเฮียเลือดนะ
ครับ
เฮียเลือดขายแล้วแม่เพิ่น
โอ้ ใหญ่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  พี่น้องครับ ควายอยู่ในนี่สุดยอดอีหลี ทุก
มันเลี้ยงปล่อยเนาะ
พุ้นล่ะ
บ่ได้มีเวลาอาบน้ำมันนะ มันลงอาบ
ควายธรรมชาติแล้วก็เล่นกันแบบเดิมๆ เลยนะครับ
ต้นบักบกก็เป็นยา มันหล่นมันฝาด
นั่น เห็นบ่
ยาก็บ่ค่อยได้ฉีด
เออ
ฉีดแต่ยาถ่ายพยาธิ 3-4 เดือนก็ฉีดเอง
ครับครับผม ครับผม อุ้ย มื้อนี้มีโอกาสดีนะครับ
เขาก็ฉีดซุมื้อ ก็ถ่ายเอง เขาก็มัน
หมุนไปเรื่อยๆ ยาก็ ยาถ่ายก็ฉีดเอง
ฉีดเอง
จัดการเอง
เฮ็ดเป็นเองให้มันแหงน
ออกมาอยู่นี่ได้พอปีแล้ววะท่าน
หาก็ได้ปีกว่า
โอ้ แต่ว่าเบิ่งควายนี่สมบูรณ์ดีทุกตัว พี่น้องครับ ควายสมบูรณ์ พุ้น เห็นบ่
เฮาก็ตัดหญ้าเสริมเอา หญ้าแพงโกลาปลูกไว้ 4 ไร่
นี่แหละ เห็นบ่ สมบูรณ์ สมบูรณ์ แล้วก็พี่น้องเอฟซีนะครับ ที่เบิ่งรายการอยู่ตอนนี้อยากมาแบ่งมาปันนะครับ ควายทั้งเบิดอยู่นี่จักโตกว่าท่าน
10 ตัวครับ
10 ตัว
รวมทั้งหมดครับ ลูกมัน
เบิด
10 ตัว
ปันเบิด
แบ่งปันหมด
รักจริงเอาจริง ได้ราคาจริงนะครับ แล้วก็บ่มีตำหนิจักโต
บ่มีตำหนิ ครับ
ตามเฮาเลี้ยงมานี่เนาะท่านเนาะ โอ้ คักคักคัก เอา สุดท้ายท่านบอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อแล้วก็บ้านสถานที่ตั้งตำบลอำเภอได้ครับท่าน
ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 097-1655864
เบอร์ไลน์บ่ครับ เป็นเบอร์ไลน์บ่ครับ
ครับ เบอร์อันนั้นมีเบอร์โทรศัพท์
ครับผม
แล้วก็อยู่เขตตำบลบัวขาว
ครับผม
อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
นี่ปักหมุดให้
ครับ
พี่น้องจังติดต่อสอบถาม
อันนี้มันเป็นเขตบ้านโนนสวรรค์
โนนสวรรค์
โนนสวรรค์ติดต่อกับหนองสะพังนะ
โอ้
บ้านหนองสะพัง อันตำบลหนองหางนะ
ครับผม
ทางหนองสะพัง อันนี้บ้านโนนสวรรค์
ครับ
อยู่เขตตำบลบัวขาว
ครับผม ครับผม
อบต. บัวขาว
เอา ครับ มื้อนี้ต้องขอบคุณ
เลี้ยง
ขอบคุณเสี่ยยงเด้อ
ครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติเนี่ย เฮาบ่ต้องไปลัด ไปไล่ต้อนนะ
ครับผม ครับผม
เฮาเฮ็ดงานให้มันหน่อยลง
พูดละบรรยากาศ แต่ละมื้อ เบิ่งบรรยากาศแล้ว โอ้
ปล่อยแต่เช้า ช่วงนี้ปล่อยแต่เช้า ให้มันลงนอนน้ำนะ ปล่อยแต่เช้า เฮาบ่ได้ตักขี้ควายหลายเด้ มีแต่ทำความสะอาดในคอก
พูดละ เห็นบ่
เฮาไปธุระปะปังได้
สถานที่เรา 40 กว่าไร่
40 กว่าไร่
นะครับ เอา คุณเสี่ยยง ครับ ที่ให้โอกาสให้พ่อรอพร้อมเอฟซีได้เบิ่งกันทั่วประเทศ เอา สุดท้าย โชคๆ หมานๆร่ำๆ
ครับ
รวยๆ
ครับ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ